ศจรรย์จากเปลือกกุ้งเปลือกปูและแกนปลาหมึกค่ะ และสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ไคโตซานหรือไคตินนะคะเป็นสาร โพลิเมอร์ธรรมชาติที่ได้จากเปลือกกุ้งเปลือกปูและแกนปลาหมึกนะคะนอกจากนี้ไคโตซานยังเป็นมิตรกับธรรมชาตินะคะปลอดสารพิษ และมีประโยชน์ในการเพื่อประยุกต์ใช้ เปลือกกุ้งและหัวกุ้งมีสาร โพลีแซคคาไรด์หรือ ซึ่งเป็นไบโอโพลิเมอร์ซึ่งเป็นไคตินอยู่เป็นจำนวนมากนะคะกระบวนการ สกัดไคตินจากเปลือกกุ้งโดยการบดและแยกโปรตีนออกจาก ไอ เปลือกกุ้งนะคะและมีปริมาณแร่บางชนิดจากนั้นเราก็จะนำไปอบแห้งจะได้ไคตินประมาณ 28% ของเปลือกกุ้งหัวกุ้งนะคะไคตินจะเป็นสารที่ละลายยาก ใช้งานไม่สะดวกจึงต้องแปรสภาพให้เป็นไคโตซานนะคะไคโตซานในฮิ้วจึงเป็นโมเลกุลที่เล็ก และสามารถซึมเข้าผนังเซลล์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและพัฒนาต่อมาจนเป็นสามารถผสมสารที่ใช้ร่วมในการฉีดพ่นนะคะจึงมาเป็นไคโตซานทั้ง4สูตรนะคะค่ะก่อนที่เราจะมารู้ จากว่าไคโตซานของเรามีสูตรไหนบ้างนะคะค่ะไคโตซานของเรามี4สูตรก็คือ1 2 3 และ4หรือที่เราเรียกติดปากกันว่าฮิ้ว 1 2 3 4นะคะค่ะฮิ้ว 1ก็จะ ใช้ได้กับ พืชผักและนาข้าวหรือไม้ดอกไม้ประดับนะคะช่วยกระตุ้นรากเหมือนวิทยากร ท่านที่แล้วให้ความรู้มานะคะช่วยกระตุ้นพืชให้กินอาหารเหมือนที่ลูกค้าที่ฉันนะคะเคยแนะนำก็คือมีปัญหาเรื่องนาข้าวนะคะนาข้าวต้นกล้าที่ เราหว่านไว้นานและทีนี้มันไม่ออกรากนะคะก็เลยแนะนำให้ช่วยในเรื่องฮิ้วหนึ่งแล้วก็บวกพัดวันนะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องกระตุ้นราก แล้วเซลล์รากมันก็จะ สามารถกินอาหารได้นะคะตัวนี้ แล้วมันจะช่วยยับยั้งเชื้อโรคบล็อกเชื้อไวรัสนะคะและก็เชื้อแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์นะคะ จะทำให้ดินสามารถดึงอาหารที่เราหว่านปุ๋ยลงมาและสามารถพืชสามารถกินได้นะคะค่ะแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นฮิ้วสองนะคะ ฮิ้วสองใช้ในยางพาราหรือว่าไม้ยืนต้นใหญ่ๆนะคะ ถ้าใช้กับยางพาราก็จะช่วยเรื่องหน้ายางตายางไม่ไหลเปลือกแตกรากเน่าโคนเน่านะคะฟิล์มบางๆของฮิ้วหรือไคโตซานนี้จะช่วยบล็อกเชื้อโรคเชื้อรานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพืชที่มีเชื้อโรคเชื้อราเยอะๆหนักๆเช่นพริกนะคะ พริกมะเขือ ที่เป็นใบไหม้ใบจุดนะคะตัวนี้ฮิ้วสองเราก็ สามารถใช้ได้นะคะ เราก็จะใช้ฮิ้วสองคู่กับ F พัทแล้วก็ JC 301นะคะตัวนี้ดิฉันก็ได้ดูแลลูกค้าจากที่ ผลผลิตแต่ก่อนพริกจะเม็ดเล็กเม็ดสั้นแต่พอใช้ ฮิ้ว2คู่กับ JC และ F พัเม็ดพริกจะยาวขึ้นนะคะแล้วก็ใบจะไม่เป็นจุดเป็นด่างนะคะไม่เป็นใบไหม้แล้วก็จะปลอดโรคในเรื่อง โรค เม็ดเน่านะคะตัวนี้จะไม่หลุดร่วงแล้วก็ขั้วจะเหนียวนะคะตัวนี้ค่ะก็ เราก็แนะนำลูกค้าที่อยู่ในบ้านประว่านนะคะคุณยายก็ประทับใจมากนะคะผลผลิตจากที่ว่า ผลผลิตมีแต่ใบ จากที่เคยใช้ตัวอื่นมาแต่พอใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา ผลดกเก็บไม่ไหวเลยค่ะเพราะว่าปริมาณลูกพริกเยอะมากนะคะค่ะและตัวต่อไปก็คือจะเป็น ฮิ้วสามนะคะฮิ้วสามสำหรับสัตว์น้ำนะคะสัตว์น้ำก็จะเป็นกุ้งหอยปูปลา กุ้งหอยปูปลาถ้า จะใช้ได้ทุก สัตว์น้ำที่แบบปลาสวยงาม ปลานิลนะคะตัวนี้ก็คือเป็นคุณแม่ชมยงนะคะคุณแม่ชมยงที่ไปดูแลอยู่คุณแม่ทำโคกหนองนาโมเดลแล้ว ใช้ผลิตภัณฑ์ฮิ้วสามของเรานะคะจากขวดแรกนะคะคุณแม่ใช้ แค่ อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์รู้สึกว่าปลามันจะโตเร็วเป็นพิเศษก็เลยสั่งมาอีกครึ่งโหลนะคะ พอให้จากที่ดิฉันแนะนำให้คุณแม่ใช้อาทิตย์หนึ่ง3 ครั้ง แต่วันนี้คุณแม่บอกว่าปลามันโตเร็วพิเศษก็เลยให้กินแม่ให้กินทุกวันเลยค่ะตอนนี้ปลาโตแล้วคุณแม่ก็จับขายคุณแม่ดีใจมากเลยนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็ประทับใจของเรานะคะแล้วก็จะใช้ผลิตภัณฑ์คิ้วของเราตลอดนะคะ ค่ะ แล้วฮิ้วต่อไปก็จะเป็นฮิ้วสี่นะคะฮิ้วสี่ก็คือจากที่ดิฉัน แนะนำลูกค้า ให้รู้จักฮิ้วสี่ก็คือเรารู้จักกันทางเฟซนะคะไม่รู้จักกันโดยตรง ก็เป็นอาจารย์ที่เลี้ยงฟาร์มหมูจะเป็นฟาร์มปิดนะคะเราจะเอาตัวนี้เข้าไปไม่ได้นะคะ พอท่านอาจารย์ได้ใช้ฮิ้วสี่ของเรา จากที่ เลี้ยงหมูเป็นฟาร์มปิดนี่ประมาณ700ตัวนะคะ700ตัว จากแต่ก่อนหมูจะ ตายประมาณเดือนละ 2-3 ตัวนะคะก็เลยแนะนำให้ท่านอาจารย์ใช้ฮิ้วสี่ พอได้ใช้ไป อาจารย์ก็โทรแจ้งบอกว่า ใช้ไปแค่2 เดือน หมูไม่ตายแล้วอาจารย์ก็เลยว่าปีนี้สงสัยจะรวยเละแน่ๆ ค่ะแล้ว หลังจากที่ปีที่แล้วอาจารย์ใช้ไปแล้วปีเมื่อกี้อาจารย์สั่งมา1 โหลค่ะ ก็ประทับใจมากพอถามอาจารย์อาจารย์ว่าถามว่าปีนี้ขายหมูได้เท่าไหร่อาจารย์ว่าได้แสนกว่า 170,000เกือบ200,000ค่ะตอนนี้ก็กำลังซ่อมแซมและขยายฟาร์มเพิ่มนะคะแล้วประมาณปลายเดือนนี้ก็จะสั่งอีกประมาณโหลหนึ่งค่ะค่ะดิฉันก็ประทับใจจากลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์และเราก็ติดตามดูแลพร้อมทั้ง upline นะคะแล้วก็ sideline แล้วก็